Video.
Nej da.
Jo.
Nej da.
This this skal på YouTube.
ที่หนึ่งแว่นตามา
Ja, det skal til YouTube.
วันเกิดพี่แอนคนสวยค่ะมาวันเกิดนะคะเด้
อันนี้มันจะเป็นเอ่อวุ้นเหรอ
อ
จ้ะ
เป็นเอ่ออาหารม้วนๆอ่ะ
โอเคค่ะ
Nå.
ดูแปลกอ่ะ
ค่ะ
ไหน
พี่แอนเป็นคนถือ
ต้องเป็นพี่แอนไม่ใช่หนู
จะให้พี่แอนถ่ายพี่แอน
ต้องเป็นพี่แอนมานี่มายืนตรงนี้แสงสว่างนี่ตรงนี้
เนาะ อ้าวใครโทรอีกแล้ว
ท่านี้ก็ได้พี่แอน
มีคนอยากมาอีกแล้ว
ถ้า
มีคนอยากมาอีกแล้
สิงต้นไม้ ถ่ายพี่แอนมานี่เร็ว
ว
พี่แอนมาถ่ายไม่ใช่หนู
ว่าไงจ๊ะ
ได้ถ่ายใคร
ถ่ายดอกไม้กับดอกไม้พี่แอน
ให้พี่แอนจับ แล้วใครถ่ายเธอเป็นคนถ่ายให้พี่แอนเป็นคนจับ
มีกล้องเยอะแยะเลยนะ
เป็นกล้องที่เขามีอยู่ได้แต่พี่ลืม
อ่ะ
ไอพี่นั่งอยู่นั่นแหละ
พี่ก็บอกคนโน้นคนนี้ที
นี่เจ้าของงานนี่ก็อยู่นี่
ตรงนั้นบ่ค่อยชัดดอกพี่
หัวหัวใจหัวใจตั้งขึ้นหรือเปล่าหรือว่านอน
พี่ต้องหันหน้าไป พี่แอนพี่แอนพี่แอนหันหน้าไปออกข้างนอกแบบนี้
อ่าเพราะมันจะมีแสง
แล้วก็ให้เห็นให้ให้เห็นเอ่อเกตเตอร์เจ้า
เอาก็ต้องไปอยู่ตรงนี้
เพราะว่าหน้ามันจะได้สว่าง
นะ
ใช่
ก็ต้องเอาอันอื่นด้วยมาเดี๋ยวก็
เดี๋ยวนะเพราะว่าหนูเอิ่นกำลังปรับภาพอยู่พี่อ่ะ
อยู่ร้าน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 จ้าจ้า
ตั้งเถอะ เอามันต้องเห็นหนาหนาขนมหนาขนมด้วย
จ้า จ้าจ้า
เออทำไมมันเป็นไอ้วิดีโอวะ
เอาทำ
ที่ต้องกลับ
พี่ถ่ายวิดีโอแล้วก็พี่ก็กดไอ้แล้วก็พี่ก็กดรูปได้เลยพี่บ่ต้องย่านว่าพี่เสียวแบบ
ก็กดถ่ายรูปไงแล้วกดวิดีโอก็เป็นวิดีโอ
คา
ใด
ไหนดูหนูหน่อย
แดม
เห็นบ่นี่หนูก็ถ่ายวิดีโอคือกันแล้วหนูก็ถ่ายรูปพร้อมไปพร้อม
ทำไมมันของพี่มันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังมันคือบ่ปกติ
พี่ใส่คือพี่ก็บ่ใส่แว่นตา
พี่แอนหันมา
<laughs> พี่คือมีแว่นตาอยู่ซะ
โอเค
ก็หัวให้หัวมันใส่ก่อน
<laughs> ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะสวยแล้วสวยแล้ว
ฉันก็จะถ่ายของฉันมั่งแหละ
อ่ะสาวๆเอาตัวยิ้มหน่อยค่ะ
โมไปแวะของท่อนน้ำนัก
Nej.
นาย
นี่น่ากินนะ
แต่เบิ่งแต่เบิ่งเจ้าของอยู่ใน YouTube เด้อประเทศนี้
อย่าฝากกินได้แต่กินพร้อมกัน
ปัจจุบันนี้แต่เบิ่งเจ้าของอยู่ใน YouTube เด้อประเทศนี้ <laughs> ของจอย
ของไผ
เราสั่งสองเราสั่งอีกจาน
อาหาร
ไทยเห็นไหมล่ะ
หนึ่งพิเศษใช่ไหม
ใช่ตัวแปลก
กินด้วยกัน
ไทยเนี่ย
ก็ทุกคนแหละเผื่อใครอยาก
เดี๋ยวหนูสิเอา ลง YouTube นำเด้อ
ไม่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 
เออ
หนูขออนุญาต
ถ้าอยากกินก็สั่งใหม่เลย
เฮ้ยมื้อนั้นเฮาเบิ่งโตเฮ็ดอาหารมันเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ตอนเย็นฉันมีงานต่อฉันต้องไปกินซีฟู้ดตอนเย็น
กินหมดผู้เดียวได้ไหนเฮ็ดหยังกันได้
เออเธอเธอจะกินเยอะ
อีหลีบ่
อันตำบักหุ่งหนูก็กินหมดผู้เดียว
เก็บท้องมากินด้วย
เธอกินที่กินนิดนึงเราเอามาให้พี่
คือบ่เอิ้นนั่น
เอิ้นเพิ่นอยู่
ของอร่อยเอามานี่
โอ้ยน้องเขาไป
เพิ่นบ่
เอามา
ครีมดีกินกระเทียม <laughs>
ทำอะไรนั่นน่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ยูทูบเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่ถ้าถ้าเขาติดตามคือเขาติดตามพี่นะ
ใช่ค่ะ
Tak.
มา
Nå,
แซ่บ
det er en slags.
มือเรียนไล
อืมสั่งถูกเมนูดีกว่า
พี่พี่แอน
Ja.
หนูหนูเอาไลฟ์พี่ก็ต้อง
อีหลี
ฉันฉันบ่คิดว่าสิเศร้านะ
ทั้งเบาทั้งกินบ่ค่ะ
หวาย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนคะ
เป็นก้อนๆ
ยังไม่ได้ชิมเอ่อมายองเนส
หนูก็ดูสิเอาซ่อมดูสิ
น่าจะเป็นมายองเนส
อืมมีเม็ดด้วย
หมูเสียก็ด้วยนั่นน่ะ
Tak.
ไอ้สีเขียว
เอ๊ะ
อ่ะพี่นางเขาเรียกปูไม้
Det er, det er nachos. Ja.
อ่ะไปที่เลยดิ
Husk til dame.
Nachos.
นัช
Ja.
Husk til dame.
ปูไม่หมาย
เออเอาที่นี่มาก่อน
เออ นะ
Og det
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่
der,
ขาเผ็ด
บ
og det der brug det til nummer fjorten, ikke?
อันนี้คือ เยอะ
Ja.
Så I kan få
เอาเดี๋ยวนี้พูดกินนะมาเปรี้ยว
Husk til dame.
kun til nummer fjorten. Du har også,
บ่มังบ่มังอะไรข้าว อยู่
du har også nummer fjorten. Du må gerne spise.
ยายทำ
Han er rigtig, rigtig meget sød.